สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากนะคะไร่กล้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะตามพี่ดำไปดูนะคะตู้เชื่อมเนาะนะคะ ที่บ้านนะคะ
อัปเดตอาการ
อัปเดตอาการว่าตอนนี้รักษาถึงไหนแล้วเนาะนะคะ ตามความหวังของโกกิโคกนะคะ ก็จะถึงสามแยกคอนบุญแล้วนะคะ
มา มาแม่ มา มาแม่
เราจะอยู่บ้านเลย โอ้ เฮือนหลายอีกเนาะ มีแต่ผู้ชายแต่ลูกชายนะ โอ้ ข้าวกินปีโป้ซะเนาะ ไปบ่กินปีโป้
ถ้าผมเป็นอันลูกชายแม่นทำใส่ว่าที่ปั่นทำตากอะ
ในคลิป ถ่ายคลิปเลย บ่เป็นกับ
ตอนนี้ก็ถึงบ้านพี่ดำเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยนะครับผมตอนนี้
เหมือนซื้อใหม่อีหยัง มันบ่ได้เลยอ่ะ เอาขึ้นขั้นนี้
เป็นยังไงฮอดใส่ละ
มันบ่ฮอดใส่ตัว มันบ่มีอะไรนี่นี่
อ๋อ ต้องไปหาอะไรมันมาแม่นบ่พี่ดำ
ตัวนี้มันบ่แม่นตัวนี้ มันเป็นคล้ายๆ ไอ้คอนเดนเซอร์ตัวประมาณว่าตัวเก็บประจุและคายประจุ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเปลี่ยนจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอก
แล้วมันแพงกว่าไหมบางตัว
มันกะบ่แพง มันกะบ่นั่น เอาเข้าร้านเขาเจ้าเฮ็ดดีกว่า เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ มันดีกว่าสิเอามา ผมกะ มันก็คือว่าแหละ มันก็ตันแล้ว เพราะว่าของใช้คือว่า ฟ้าวหลายก็เวลาไอ้เฮาเชื่อมแล้วมันสายมันขึ้นแล้วมันดึงแล้วมันพลิก พลิกแล้วพอดีมันไปอากับ <coughs> เหล็กโค้งแล้วมันเป็นยังไง มันก็สะดุด ปึ๊บ ไปเห็นหมดแล้วเจ้า เจ้าเห็นอยู่ไหน เจ้ามาต่อยงานก็เห็นกับบัดทีนี้มันเงียบเลย บอดสนิท บอดสนิท ตีนหามลงเลยบัดทีนี้ บ่ไหวเลยผม
แสดงว่า
เอาแบบ
ไม่
ต้องเข้า
พูดถึงงานเชื่อมนะ งานเชื่อมมันจะ เราจะไปรีบไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งคืออันเขาใส่สายตา
มันเฮาใส่สายตา เพราะว่า แล้วก็บ่ต้องอันนั้น เพราะว่ามันอยู่กับไอ้ระดับเฮาพร้อม เพราะว่าเฮาเชื่อมไปว่าไอ้งานพวกไอ้เฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดนู่นนี่นั่น เล็กๆ น้อยๆ มันต้องจังใดก็ต้องมีระดับเบิด
พอพูดถึงอันเขาใส่สายตาในการจ้องมองหั่นนะ
จ้อง ครับ จ้องมองนี่ ผมนี่บ่แม่นหยัง บ่มีไอ้นั่นกะ ผมกะลบความ ผมกะปั๊บปั๊บปั๊บ เออ
เพราะว่าเจ้าบ่มีหน้ากากเนาะ
บ่ เพราะว่าหน้ากากผมมีอยู่ แต่ว่ามันเส้นกะ คือว่า
เออ นั่นแหละ
มันถึกนะครับ มัน
สรุปแล้วตัวนี้คือยังไง คือต้องไป
มันต้องให้
เข้าร้านเลย
ครับ ร้าน
อ๋อ ส่งตัว ส่งตัว
ต้องส่งตัวนะคะ
ส่งตัว
ต้องรีเฟอร์
เข้าศูนย์
ต้องรีเฟอร์แล้ว
รีเฟอร์แล้ว
ครับ ต้องศูนย์ปฏิบัติการอย่างเดียว เพราะว่าเราไม่มี
รักษาเบื้องต้นมันไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่ได้ เพราะว่าฟิวเฟอร์มัน
อ๋อ นึกว่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ ไม่ใช่ เป็นอนามัย
อนามัย อนามัยนะคะ ตรงนี้อนามัยนะคะ
มันอนามัยก็มัน
ค่ะ
เบื้องต้น แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าต้องส่งเข้าที่เขาดีกว่า
โรงพยาบาลศูนย์เลยนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ ไม่ไหวแล้ว ต้องเข้าเช็คด่วนนะคะ รีเฟอร์เลยค่ะ
ผมมาบายดูนี่มันฮ้อนจังเลยเนี่ย
นะคะ พอดูอาการแล้วไม่ไหวแล้ว ทดลองแล้วก็ไม่โอเค ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียว
ไม่โอเค ขนาดผมก็แก้ซิมเลย
สำหรับเนาะนะครับผม ความหวังน้องโกกิก็รออีกสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าต้องส่งซ่อมก่อน
เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่ต้องนู่นนี่นั่นก็มันก็โครงมันน่าจะเรียบร้อยนะวันนั้น เพราะว่าวันเดียวเองใช่ไหมครับ
ใช่
เออ แล้วก็พอวันหลังมาแล้วก็มุงหลังคาแล้วก็ให้พี่นัทเขาสั่งไอ้ลูกกรงมาเตรียมพร้อม มันก็จบเลยแค่นั้น
โอเค ตามนั้นนะครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวส่งเข้าโรงพยาบาลศูนย์
พี่
ให้ครบ 5 นาทีเนาะ
โอ้โห เอ็กซเรย์ใหญ่เลยนะครับ
ก็นะคะ สแกนแล้วทุกอย่างนะคะ ตรวจทุกอย่างแล้วก็ไม่ไหวเนาะนะคะ อนามัย
ต้องส่งเข้าโรงพยาบาลศูนย์
ใช่ค่ะ ต้องส่งเข้าโรงพยาบาลศูนย์อย่างเดียวนะ
พบแพทย์เฉพาะทางนะครับผม เพราะว่ามันอาร์ต
ค่ะ มันอาร์ตนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ